สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดสีดำนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวม เป็นงานญี่ปุ่นกับงานเมกาล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบักราคา แปดพัน บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ขออนุญาตประมาณการค่ะ ลูกค้าจ๋าเท่าไหร่นะคะ
สี่สิบบาท
สี่สิบ บาทนะคะ ประมาณการ สี่สิบ บาท
ใช่ค่ะ
แปดพัน บาทค่ะ คุณพี่ค่ะ อยากได้ดำล้วน เป็นอีกหนึ่งรายการ
ค่ะ
ตัวท็อปขายดี น่าจะมีแค่กระสอบรีวิวนี้เท่านั้น นน่าจะมีแค่รีวิวนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะมีแค่รีวิว
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋า แปดพัน เป็นดำล้วน แต่ว่าดำคือไม่ได้ดำเลี่ยมนะ ไม่ได้ดำแบบว่าดำแบบดำดำจนไม่มีอะไร
ค่ะ
ปนมีตั้งแต่ดำโฆษณาดำสกรีนนะคุณพี่คะหรือว่าจะเป็นดำแบบว่าไม่มีสกรีนนะดำกระตรงการ์ตูนรวมอยู่ในนี้หมดค่ะ
ค่ะ
คุณพี่จ๋าเป็นงานรวมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจากค้าค้ามาเลยป้าบิลบองค่ะพี่แอลค่ะ
สี่สิบโล
บิลบองเราก็มานะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจะได้ตามรีวิวทุกตัวหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ
จ้าค่ะน้ำค่ะน้ำหนัก สี่สิบ โล
ค่ะ
เอาใหม่เนาะขออภัยลูกค้าด้วย ลูกค้าจ๋าราคา แปดพัน บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบ กิโลนะคะ ต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจาก สี่สิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะอู้อันนี้เป็นเสื้อวงหรือเปล่า เขียนว่า One OK Rock สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็น Japan Tour นะคะ ลูกค้าจ๋า ข้างหลังก็จะเป็นแบบ อ๋อ ข้างหลังก็จะเป็นชื่อเมืองให้เลย ลูกค้าค่ะ โอซาก้านะคะ มีชื่อเมืองให้ด้วยนะคะ ไม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นเสื้อวง เสื้อทัวร์ เสื้อกรุ๊ปอะไรหรือเปล่านะคะ ลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะน้ำค่ะ ใกล้เคียงกันไหมตัวหนังสือใกล้เคียงกันเลย
ค่ะ ค่ะ
มีตั้งแต่สกรีนใหม่สกรีนนะคุณพี่ค่ะสนใจเซียบด่วนๆค่ะคุณพี่ค่ะดำนี่ก็เป็นเสื้อที่ใส่ง่ายเนาะ
ใส่ง่าย
คือบางคนน่ะดำน่ะไม่มีสีอื่นนะ
ใช่ค่ะ
ดำทั้งราวผ้าเลย
โดยเฉพาะคุณผู้ชาย
เนาะใส่แล้วนะข้อดีของเสื้อดำนะคุณพี่ค่ะซักง่ายทำความสะอาดง่ายนี่เราไม่ว่านะแต่ว่าหมายถึงว่าเวเวเวลาแบบว่าใส่แล้วมันเหมือนหุ่นเราดีค่ะน้ำค่ะหุ่นเพรียว
สลิมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณพี่ขาสีสีดำนะใส่แล้วเท่ใส่แล้วสวยคุณผู้หญิงใส่ได้คุณผู้ชายใส่ดีนะคะคุณพี่คะแต่ว่าเรื่องไซส์งานเรารวมเนาะ
ใช่ค่ะ
ไซส์เราก็รวมไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะคุณพี่ขาค้ามาหมดเลยแต่ว่า เอ็ม เอ็ม เป็นหลักนะคะน้ำค่ะไม่ต้องมองขนาดนั้นก็ได้มันจะได้สามตัวไม่ไลน์นี้ค่ะน้ำ
ก็พยายามจะดูให้ลูกค้าไงว่าเขาคืออะไรนะคะลูกค้าจ๋า
ไลน์นี้จะได้แค่สองตัวนะคะน้ำค่ะน้ำจะมาดูทุกตัวแบบนี้ไม่ได
ก็อยากรู้ว่าพี่แอ๋วอ่ะลูกค้าค่ะใครที่สนใจ
้
ซี เอฟ ได้เลยอาจจะมีตัวที่ลูกค้าเล่นหรือเปล่าจะมีตัวที่ลูกค้ารู้จักหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจค่ะลูกค้าจ๋าแต่ตัวนี้นะคะเป็นเกรด A ค่ะลูกค้าค่ะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะสีดำๆนี่เอาไปขายง่ายมาก
ได้เนาะ
แขวนราวขึ้นได้เลยใช่ลูกค้าเอ้าทำไมตัวนี้สวยจัง
ไม่ต้องทำอะไรเลยได้ ขึ้นไม้แขวนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้น สี่สิบ บาทแล้วขาย แปดสิบ บาท
อ่ะได้
อันไหนที่เป็นอาจจะเป็นผ้า ห้าสิบ ห้าสิบหน่อยหรือจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังก็ได้นะคุณพี่คะก็สามารถเอาไปคัดแยกทำราคาได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับมุมมองของลูกค้าแต่ละท่านเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าต้นทุนยังอ่ะไม่โอเค อยากได้ต้นทุนที่ soft ลงกว่านี้ ซื้อให้ครบ สองหมื่น ค่ะคุณพี่จ๋าก็จะได้ลด หนึ่งพัน บาท บอกว่ายังไม่ soft ลงอีก สิบ ลูก คุณพี่ขาลดทุกลูกนะคุณพี่ขาอยากได้ soft ลงกว่านี้ตู้คอนเทนเนอร์ไปเลยจ้ะคุณพี่ขาตู้ได้นะ
ใช่ค่ะ
หรือจะเป็นราคาเหมาซื้อเยอะเรามีเป็นราคาเหมาด้วย
ปิดตู้ไปเลยปิดตู้ไปเลย
แต่ว่าตู้หนึ่งไม่ใช่ว่าเอาเสื้อยืดอย่างเดียวเด้คุณพี่จ๋าไม่มีนะ ตู้หนึ่งค่ะคุณพี่ขาอยากได้เป็นน้องหมาอย่างเดียวไม่มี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 แน่นอนคุณพี่ขาตู้หนึ่งของเราหลากหลาย
ใช่ค่ะ
เช็คราคาพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้หรือว่าจะหลอกหลอกถามราคาก่อนก็ได้นะคะ
ลองถามได้ ลองถามได้เลยนะอย่าโดนหลอกนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะใครสนใจ ซี เอฟ ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือใครอยากซื้อกลุ่มเสื้อยืดรวมๆก็ได้ค่ะลูกค้าค่ะเอาไปคะกันนะคะยี่สิบกระสอบให้ได้ราคาส่งค่ะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดสกรีนนะคะเสื้อยืดแขนยาวนะคะเสื้อยืดอะไรนะแลสีมัดย้อม
ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อรวมๆกันได้นะคะลูกค้าจ๋ายี่สิบกระสอบได้ราคาส่งทุกลูกลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะคะเปิดร้านได้เลยค่ะลูกค้าจ๋ามีเสื้อยืดทั้งร้านเทมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มไหมคะน้ำค่ะ
คุ้มมาก
บอกได้คำเดียวคุ้มจริงนะสุดคุ้มเลยนะคะคุณพี่ค่ะอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะสนใจกระสอบนี้ก็ได้ตามรีวิวนี้เลยทุกตัวนะคุณพี่จ๋าเราไม่ได้ดูผ้าห้าสิบให้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
ผ้าห้าสิบเราจะไปเร็วมากแต่ส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ที่เราเจอก็จะเป็นของคิวเดนกับฟูดนะคะจะเยอะๆนิดนึงสำหรับหัวเสื้อยืดนะคะคุณพี่ค่ะคุ้มเนาะ
ใช่ค่ะ คุ้มเลย
ถ้าเอาไปขายสักอ่าถ้าเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะเอาไปขายสักตัวละห้าร้อยได้สักห้าตัวหกตัวก็คุ้มแล้วนะ
ได้ค่ะ
คุณพี่ขาได้เลยนะน้ำขาพี่ว่าแจ้งเรื่องวันหยุดนิดนึงค่ะ
ลูกค้าค่ะวันหยุดเราหยุดแค่สองวันเท่านั้นนะคะคือวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งนะคะใครที่สนใจเข้ามาดูสินค้านะคะวันที่สามสิบยังเข้ามาได้นะคะหรือว่าวันที่สองก็สามารถเข้ามาได้ค่ะลูกค้าจ๋าเราหยุดสองวันเท่านั้นแต่ถ้าใครอยากสั่งสินค้านะให้ไปส่งนะคะเป็นขนส่งค่ะลูกค้าค่ะแนะนำนะคะให้สั่งตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะขนส่งค่อนข้างแน่นแล้วนะขนส่งค่อนข้างแน่นเริ่มแบบว่ากระจายแบบ คือที่ขนส่งไปรถติดมากลูกค้าค่ะคนส่งของเยอะจริงๆแนะนำให้สั่งตั้งแต่ช่วงนี้นะคะจะได้กระจายให้ทันก่อนปีใหม่นะคะ
จริงค่ะ ใช่ อุ้ยน่ารักจังไซส์
อุ้ยน่ารัก
S คือผู้หญิงใส่ได้เน้นเป็นงานคอกลมปีใหม่นะช่วงปีใหม่บางทีไม่ใช่ว่าเราแค่กระจายสินค้าที่จะเอา เอาแบบค้าขายนะคะน้ำค่ะ
ค่ะ
บางคนเวลาเรากลับบ้าน เราไม่มีรถค่ะน้ำค่ะ แล้วก็เอาแบบตู้เสื้อผงเสื้อผ้าเป็นกล่อง
อ่ะ
หรือว่าจะซื้อแบบตู้เย็นตู้เย็นเอามอเตอร์ไซค์กลับวงกลับบ้าน แล้วก็ใช้ของขนส่งค่ะน้ำค่ะทีนี้รถเออเกิดปัญหาเลยมันจะอั่งนะลูกค้าจ๋าขนส่งของเรา
ใช่ค่ะ อ๋อภาษาไทยเหรอพี่เอาค่ะ
ทีนี้นะคุณพี่ขาถ้าเป็นของขนส่งช่วงนี้นะรถจะมันจะอั่งๆนิดนึงนะคุณพี่ขาแนะนำคุณพี่ช่วงนี้ต้องรีบ
ใช่ค่ะ
ก่อนได้ก่อนวันที่ยี่สิบห้านี่คุณพี่ขา เตรียมความพร้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าก็ทางภาคอีสานภาคเหนือรถค่อนข้างติดอยู่แล้วนะคะแนะนำนะคุณพี่ขาช่วงก่อนวันที่ยี่สิบห้าแต่ถามว่ายี่สิบหกได้ไหมได้ยี่สิบเจ็ดล่ะได้ยี่สิบแปดได้ค่ะคุณพี่ขาได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าขนส่งจะกระจายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อาจจะรับแต่ว่าไม่กระจายสินค้าลูกค้าจะค้างอยู่ที่ขนส่งเราอีกรอบก็หลังปีใหม่ก็ประมาณที่สี่ที่ห้านะ
ใช่ค่ะ
ประมาณสี่ประมาณวันที่สี่ที่ห้า
ใช่
แนะนำคุณพี่ขาไปขายช่วงปีใหม่เนาะเอาไปขายช่วงปีใหม่หรืออยากหาอาชีพเสริมก็ได้นะคุณพี่ค่ะ save รายการนี้ไปก่อนค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
ในราคา
แปดพันบาท
แปดพันบาทเท่านั้นคุณพี่ค่ะได้ตามรีวิวนี้เลยโอนวีจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะได้ตามรีวิวครบทุกตัวแน่นอนหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทที่สำคัญตัวนี้นะคะเป็นงานรวมญี่ปุ่นเมกาค่ะลูกค้าค่ะฉะนั้นเรื่องงานแบรนด์ก็จะคะมานะคะมีฝั่งทางญี่ปุ่นด้วยมีฝั่งทางเมกาด้วยนะคะลูกค้าค่ะพุทธกิวดงกิวเด้นนะคะลูกค้าจ๋ามีคะคะมาในนี้นะคะเน้นเป็นสีดำล้วนป้าพี่เอาดูสกิปนี้สวยเนาะ
ดำอู้น่ารักจัง
สวยเนาะ
เป็นรูปอะไรคะมอ
สวยเลย แมงเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง
ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง
ไปต่อจ้า
<laughs> หมายถึงเราใช่ไหมหมายถึงเราจะไปไหนก็ไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หมายถึง หมายถึงเราไปต่ออ่าห้าสิบห้าสิบไม่ได้ดูให้เลยคุณพี่จ๋าเข้ามาอันดับแรกฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคุณพี่ขาหนาวหรือเปล่าแต่สมุทรสาครนะจุดจุดนี้ค่ะคุณพี่ขาร้อนร้อน
<laughs> เอาเสื้อยืดไปขาย
ฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้เอาเสื้อยืดไปขาย
ใช่ค่ะ
คุณพี่คะเอาเสื้อยืดไปขายหรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่แน่ใจว่าตอนนี้บรรยากาศเย็นหรือเปล่านะคุณพี่ขาลมโวยโวยขาแตกออกไป คุณพี่ขาหรือว่าจะเป็นแบบว่าอ่าอะไรนะคะ
อะไรคะ
ห้าวแล้วไป ห้าวแล้วไปน้ำรู้จักภาษา
ห้าวแปลว่า
ห้าวหมายถึงว่าอ่ะมันแบบว่าอากาศเย็นๆมันจะห้าวผิวเราจะแตกค่ะน้ำค่ะโอ้ยเหนื่อยอะน้ำค่ะ
อ๋อ อ๋อ ลมมาวีวีบอกพี่แอล
ใช่ ค่ะลมบรรยากาศก็จะเย็นๆหน่อยอะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้เรามีเป็นรายการอื่นนะคะคุณพี่ขาเช็คราคาได้กันหนาวยังพอมีหรือว่าจะเป็นรายการโปรโมชั่นแต่ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋า save รายการนี้ไปก่อนเป็นหมวดเสื้อยืดสีดำคุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ดีราคา แปดพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบกิโลจำนวนชิ้นเราขออนุญาตประมาณการเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น สี่สิบ บาทค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
สี่สิบบาทเท่านั้นได้ยืดของเราไปเลยคุณพี่ขาคอกลมด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะคุณพี่ขาใส่ง่ายใส่สบายคุณภาพก็เกรดเอด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะสำหรับสีดำนะคะลูกค้าค่ะผ้าค่อนข้างสะอาดเลยลูกค้าจ๋าเอาไปนี่แทบไม่ต้องซักเลยนะลูกค้าไปขึ้นไม้แขวนขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ไม่มีนะจ๊ะ ไม่ได้เล่นดำจ้ะ
อะไรคะ
ไม่ได้เล่นดำ
เรามีขาวนะ
ไม่ได้เล่นขาว
เรามีมัดย้อมนะ
ไม่ได้เล่นมาย้อม
มัดไม่มีมัดย้อม เรามีค้าสี
ค่าสีไม่ได้เล่นเกรดเอ
เรามีแขนยาวค่ะ
ไม่ได้เล่นเกรดเอ
เรามีเกรดบีค่ะ
แล้วไม่ได้เล่นเกรดแขนแขนยาว
เรามีสามส่วนค่ะ
ไม่ได้เล่นสามส่วน
เรามีแขนต่อค่ะ
ไม่ได้เล่นแขนต่อ
เราโอ้เยอะมาก
มีเป็นการ์ตูน
อ่ะใช่
ไม่ได้เล่นการ์ตูนไม่ใช่การ์ตูน
อ๋ออะไรอีกคะในนี้ตอนนี้
มัดย้อมแขนจ้ำการ์ตูน
อ่า ค่ะ
สามส่วนแขนยาว
ค่ะ ค่ะพูดไปหมดแล้วค่ะ
แขนต่อ
เสื้อกล้าม
พูดหมดแล้ว
เสื้อกล้าม
เออ
ไม่ได้เล่นแขนต่อเป็นกล้ามไม่ได้เล่นกล้าม
อ่ะเป็นกะ
ใส่เดี่ยวสบา
ใส่เดียวสมบัติอันนั้นผู้หญิงแหวกไปเลย
แหวกไปเลยเรา
ไปต่อค่ะเรา
ฉีกไปเลย
ไปต่อค่ะตากล้อง
กลับมาเสื้อดำกับเราดีกว่า
กลับมาเสื้อดำค่ะ
กลับมาเสื้อดำกับเราดีกว่า
เอาง่ายๆไม่ได้เล่นดำเรามีเป็นรายการอื่น
ใช
เช็ค่ราคาสอบถามพูดคุยก่อนได้ค่ะคุณพี่จ๋า
อย่างที่แจ้งเนาะซื้อรวมๆกันให้ครบยี่สิบกระสอบค่ะลูกค้าจะได้ราคาส่งทุกลูกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะหรือว่าจะเป็นสมาชิกก็คุ้มเนาะสองหมื่นลดหนึ่งพันอุ้ยตัวนี้เป็นของ
ใช่ค่ะ
Uniqlo น้ำตัวนี้สวยเลยค่ะ
สวย
ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ เอ็กซ์ แอลนะคะตัวนี้เป็น
แต่อันนี้สวยกว่า
Uniqlo อุ้ยน่ารักบางตัวนะคุณพี่จ๋าสกรีนนะจะมีเป็นแบบว่าสกรีนเยอะสกรีนน้อยแล้วแต่แล้วแต่กันละสอบด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสนใจกระสอบนี้คุณพี่ขาได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะหยิบไปก็ไม่มีนะชิ้นสองชิ้นมีไหมไม่มีคุณพี่ขาโอนตังแล้วได้ของชัวร์ไหมชัวร์แน่นอนคุณพี่จ๋าแต่ว่าต้องโอนเบอร์ที่บริษัทบัคของเราโชว์นะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเบอร์อื่นไม่มีนะคุณพี่ขาบอกว่าเบอร์นี้ที่พี่โอนไปไม่มีเด้คุณพี่จ๋าแล้วก็บริษัทบัคไม่มีแจ้งธนาคารธนาคารนะหน้า
ค่ะ
Facebook หรือหน้าเว็บไซต์นะไม่มีอะไรนะคุณพี่ขาต้องดีลกับแอดมินหรือพนักงานขายโดยตรงนะคะคุณพี่ขาแล้วหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานดูสินค้าหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะยังไม่ซื้อไม่เป็นไรเรามีไอติมเย็นๆแป๊บซี่ค่ะคุณพี่ขาแป๊บซี่เย็นๆหรือจะเป็นน้ำเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะสดชื่นค่ะน้ำค่ะหรือจะเป็นเป๊ปซี่ซ่าๆนะหรือจะตบท้ายด้วยกาแฟสักแก้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะหรือว่าจะเป็นชาเขียวหน่อยชุ่มชื่นหรือว่าจะเป็นน้ำเป็นไคล้คุณพี่ค่ะเอาง่ายๆเรามีบริการหลากหลายน้ำให้ลูกค้าดื่มนะคะเข้ามาที่บริษัทบัคจะลูกเอาหลานหรือจะเป็นช่วงบริษัทบัคของเราไม่ได้ส่งขนส่งก็มาดูหน้างานก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคุณพี่ค่ะเอาง่ายๆคุ้มค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะมา
สั่งก็ได้
มาดูสินค้าก็ได้
มาดูสินค้าก็ดี
แถมอิ่มด้วย
อิ่มด้วย
ใช่ค่ะ
เรามีบริการทุกอย่างยกเว้นข้าวปรึกษาพนักงานขายได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้ามือสองยกเว้นเรื่องตังค์นะลูกค้าจ๋ามันนี่มันนี่พนักงานขายก็โตบลอดคือกันอ่ะปรึกษาได้ทุกเรื่องว่ามีแบบนี้ไหมหรือว่าจะเป็นรายการอื่นนะคะคุณพี่จ๋าที่บริษัทบัคของเรายังไม่มีนะน้ำจ๋าต้องแจ้งก่อนว่ายังไม่มีหรือว่ายังไม่เคยนำเข้ามาแจ้งเข้ามาได้ค่ะคุณพี่ขาถ้าบริษัทบัคนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวนำเข้ามาให้นะคุณพี่คะอ่ะอันนี้เป็นเพียงประมาณการเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันนะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ขออนุญาตชวนเรืองานค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อยืดสีดำนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา แปดพัน บาทน้ำหนัก สี่สิบ กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ สี่สิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะปริตามมีสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ